ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระพิมพ์ วัดระฆังนะครับ เอามาลงให้กับ FC ได้ไปรับชมนะครับ พระนี้เป็นพระของ ขรัวโตที่ปลุกเสกไว้นะครับ หรือท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพงศรีวัดระฆัง ท่านปลุกเสกไว้ในปีพ.ศ. 2390 นะครับ เป็นพิมพ์ที่เขาเรียกว่าพิมพ์ วัดพลับหรือพิมพ์ตุ๊กตานะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนั่งนะครับ นั่งนะครับ พิมพ์พระประธาน แม่พิมพ์นี้คือเป็นแม่พิมพ์ของ พระนะครับที่วัดระฆังนะครับ ไม่รู้ว่าองค์ไหนนะครับ เป็นพระนะครับ แกะแม่พิมพ์ มาร่วมถวายในวันที่ร่วมกันแกะในวันนั้นในวาระนั้นนะครับ มีทั้งชาวบ้านแกะมีทั้งพระแล้วก็มีทั้ง ขรัวโตเป็นผู้แกะเองนะครับ แล้วก็มีทั้ง ช่างหลวงนะครับ พระ ในวาระนี้นะครับ แล้วท่านก็ พระท่านก็ได้แกะแม่พิมพ์ ออกมาเป็นทรงรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาให้ถวายให้ท่านเจ้าคุณนะครับ แล้วก็ร่วมกันแกะแม่พิมพ์ แล้วก็เอามาปลุกเสกนะครับ คือสร้างในปีพ.ศ. 2390 นะครับ แล้วก็ได้บรรจุในพระเจดีย์3องค์ข้างพระอุโบสถพระฐานยิ้มรับฟ้าที่วัดระฆังนะครับ ในสมัยนั้น ท่านเจ้าคุณยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดวัดระฆังนะครับ ยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดวัดบางหว้าใหญ่นะครับ คือเป็นพระธรรมดานะครับ เป็นพระนะครับ คือเรียกขรัวโตนะครับ พระนี้ท่านก็ได้มีมองกันท่านมียานมองกันไกลนะครับ ท่านได้สร้างพระบรรจุไว้นะครับแล้วเพื่อสืบทอดศาสนาให้ถึง 5,000 ปี แล้วก็พระก็มีหลายรูปแบบหลายรูปทรงนะครับ ในยุคนั้นนะครับ พระในสมัยนั้นยุคนั้นก็คือจะมีแผ่นทองเป็นทองคำเปลวนะครับ เป็นทองคำที่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ แปะไว้นะครับ พระในยุคนี้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็จะมีคราบกรุบางๆนะครับ เอกลักษณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ ก็พอเข้าใจนะครับ พระนี้เป็นพระ ที่สร้างในปีพ.ศ. 2390 ยุคต้นนะครับ เป็นพระยุคต้นนะครับ ดูด้านข้างครับ ดูครับ คือสภาพดีมากครับ สภาพดีนะครับ ดูครับ พระสมัยก่อนจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะเขาใช้ ข้าวสุกธัญพืชนะครับ มีกล้วยนะครับ แล้วก็มี น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับ ส่วนผสมนะครับ แล้วก็มี น้ำว่านแล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ จะออกลานล้าวอย่างนี้ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือพระยุคต้นนะครับ คือยุคนี้คือยุค คือพระจะออกลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูครับ ช่างแกะแม่พิมพ์ก็คือเป็นพระนะครับเป็นพระที่อยู่ในวัดระฆังนะครับในสมัยนั้นครับ นะครับ คือ เพราะเราตรวจด้วยญาณนะครับดูว่าพระนี้เป็นของช่างหลวงเป็นช่างชาวบ้านเป็นพระ ผู้ใดเป็นผู้แกะแม่พิมพ์นะครับ ก็ในตำราก็มีเขียนไว้นะครับบางตำราก็บอกว่าพระเป็นผู้แกะแม่พิมพ์นะครับ คือเป็นทิ้งลายเส้นที่สวยงามครับ ดูหน้าอกท้องสวยงามครับสวยงามมากครับ สวยงามครับนี่ครับ เดี๋ยวครับมีรอยนิ้วมือเลยครับเนี่ยรอยนิ้วกดนะครับ เนี่ยรอยนิ้วมือกดครับเนี่ยรอยนิ้วมือกด มีรอยนิ้วมือกดนะครับแต่อันนี้เป็นพระนะครับเป็นพระแต่ไม่ใช่ เจ้าพระคุณหัวโตนะครับเป็นพระที่วัดนะครับแม่พิมพ์นี้ แต่เป็นแม่พิมพ์สี่เหลี่ยมชิดฟักเป็นของเจ้าพระคุณเป็นผู้แกะแม่พิมพ์เองนะครับ แต่พิมพ์นี้เป็นพระในวัดระฆังเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ครับ ดูครับการเหี่ยวหดแห้งนะครับ เหี่ยวหดแห้งธรรมชาติมากครับ มีผมพุทธคุณขาวๆครับเห็นไหมครับ เหี่ยวหดแห้งนะครับนี่พระลักษณะ คือพระโบราณครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้มีคราบกรุบางๆนะครับ คือเขาบรรจุไว้ในเจดีย์3องค์นะครับ สวยไหมครับดูครับสภาพนะครับ แล้วทองให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับปิดทองทองนี้ละเอียดเป็นเม็ดทรายหมดแล้วครับเพราะว่า ทองนี้เป็นทองที่ ทองคำเปลวที่เป็นเนื้อทองที่มีทองส่วนผสม เหลืองอร่ามนะครับ สวยงามครับดูครับ เขาทาด้วยทองนะครับทองคำเปลวนะครับสวยงาม ดูเนื้อครับสวยมากครับ เหี่ยวหดแห้งในลักษณะผ้าโบราณจะเป็นลักษณะนี้ครับทุกท่านดูความเหี่ยวความย่นครับเหี่ยวหดเหมือนผิวปลากระเบนนะครับดูครับเหี่ยวหดแห้งนะครับนี่ครับลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับดูไว้ครับลักษณะแบบนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูครับ นี่ครับเหมือนดูเหมือนปลากระเบนนะครับดูครับ เหมือนหนังช้างครับดูครับ นี่ครับกุบางๆนะครับ เดี๋ยวจะลงขยายด้วยกล้อง 1,600x ให้ดูนะครับ ครับนี่ลงขยายด้วยกล้อง 1,600x ให้ดูนะครับ ดูครับ ดูเนื้อครับว่าเนื้อข้าวสุก ผสม ธัญพืชผสมกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์นะครับ แล้วก็ผสมด้วย น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ดูแคลไซต์ครับ ดูครับเป็นคราบฟิลนะครับขึ้นเป็นฟิล์มก็คล้ายพวกนี้ครับขึ้นแคลไซต์ครับ ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ดูครับดูทองครับ ไก่ คือเขาดูดเข้าไปอยู่ในเนื้อพระหมดแล้วครับทองครับไหมครับแล้วก็มีคราบแคลไซต์งอกคือรวมมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วครับดูครับ ก็ถูกเหี่ยวหดแห้ง แล้วก็ดูดเข้าไปอยู่ในเนื้อเดียวครับ อยู่ในเนื้อพระหมดแล้วครับดูครับ นะครับ แล้วยิงทองที่อยู่บนผิวบนนะครับแต่เขาถูกดูดเข้าไปหมดแล้วครับคือแล้วก็ผสมด้วยพวกแคลไซต์นะครับนี่ครับ นะครับ คืออายุครับการเวลานะครับ เป็นธรรมชาตินะครับกลายเป็นเนื้อเดียวกันครับ ผสมผสานกันเป็นเนื้อเดียวหมดแล้วครับ เพราะเขางอกขึ้นมาครับพวกนี้ก็เห็นไหมครับมีสูงมีต่ำมีเส้นนะครับพวกนี้เขาเกิดพังผืดขึ้นมาตกผนึกนะครับ แล้วก็รูป แล้วก็ดูเหี่ยวหดแห้งดึงพวกแผ่นทองพวกนี้ครับกลายเป็นเม็ดละเอียดนะครับแล้วก็นะครับมีฟิล์มของแคลไซต์ครับ เนี่ยธรรมชาติครับดู เนี่ยเป็นหลุมมวลสารหลุดออกไปก็ จะมี ในหลุมลึกๆนะครับในลึกนี่ก็จะกลับมีข้างในเป็นแคลไซต์งอกออกมา พระยุคนี้จะไม่มีเหล็กไม่มีเศษผ้าแตกพระกำแพงนะครับอันนี้ไม่ใช่เศษผ้าแตกกำแพงนะครับ ไม่มีนะครับนี่คือยุคต้นนะครับ ต้น ทองนะครับอยู่ไหมครับทองจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ภาพนี้ที่ผมลงไป ชุดนี้ครับก็คือเป็นชุด ยุคต้น2390พวกนี้ผมได้ประกวดพวกนี้ได้รางวัลที่1หมดทุกองค์นะครับ คือเราไปผ่านการประกวดได้ที่1หมดนะครับได้รางวัลที่1ทุกองค์นะครับทุกองค์เลยนะครับ เรามีใบรับรองแล้วได้ถ้วยนะครับได้ถ้วยทุกองค์นะครับ ที่ลงไปหลายๆคลิปหลายๆคลิปเนี่ยครับ พระยุคต้น2390นะครับ ก็ได้รางวัลที่1หมดเลยครับนะครับพระนี้ผ่านการประกวดมาหมดนะครับได้รางวัลที่1นะครับ บางองค์เราก็ลืมลงให้ดูนะครับ ดูครับ นี่คือหลักธรรมชาตินะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับพันเนื้อข้าวสุกนะครับ เนื้อธัญพืชนะครับ แล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเนี่ยน้ำผึ้งออกมาลักษณะอย่างนี้ครับ แห้งๆอย่างนี้ครับ จะผิวเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เพราะว่าพระเขา ไม่เสมอครับไม่เหมือนพระสมเด็จนะครับไม่เหมือนพระที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ เหี่ยวหดแห้งลักษณะนี้ครับดูครับ ดูทองถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะครับเห็นไหมครับดูตาเปล่าถ้าดูขยายนะครับเป็นครับละเอียดหมดแล้วครับพอขึ้นแคลไซต์หมดแล้วครับดูครับนี่แคลไซต์งอกมาหมดแล้วครับเห็นไหมครับ ทองก็เหี่ยวถูกดึงด้วยความเหี่ยวหดแห้งนะครับเหี่ยวแห้งก็ พระเขาเหี่ยวก็ ทองเขาจะดึงเนื้อทองเข้าไปในเนื้อครับนะครับแล้วก็เจอแคลไซต์งอกขึ้นมาเนี่ยพวกนี้ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับพระโบราณครับ นี่ครับถ้าทองยังเป็นเสมอเป็นเรียบๆอยู่ก็คือ ปิดใหม่ครับนะครับปิดใหม่ นะครับแล้วก็จะมีเนื้อพวกแคลไซต์งอกขึ้นมาครับในลักษณะตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ขยายดูนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้คือเขาดึงเข้าไปซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อพระหมดแล้วครับเป็นเนื้อของพระแล้วครับ นี่ครับ พระนี้แข็งมากนะครับ แข็งมากครับ ดูคราบประหลอดเรียกบางคนก็เรียกคราบประหลอด คราบแคลไซต์ครับเรียกคราบประหลอดนะครับ เป็นฟิล์มหมดแล้วครับ นะครับดูธรรมชาติครับเป็น ธรรมชาติครับดูครับ เหี่ยวแห้งหดดูครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ เผื่อทุกท่านเจอที่ไหนจะได้เก็บขึ้นมาครับ เพราะภาพแบบนี้บางคนไม่รู้จักนะครับ บางคนไม่รู้จัก พระอะไรเป็นรูปร่างแบบนี้บางคนไม่รู้จักเลยครับเพราะสมัยเด็กๆเรายังไม่รู้จักเลยครับ เราจะเรียกแต่พระสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับเป็นพระสมเด็จเอามาแขวนครับ เพราะภาพแบบนี้เขาไม่ค่อยมีจะมีการ โปรโมทกันนะครับไม่มีการ ตีสื่อพิมพ์ ก็เลยคนไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ นี่ครับ พระกุเจดีย์3องค์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนื้อจะแกร่งครับแกร่งแล้วก็จะมีคราบกรุบางๆนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ คราบกรุนะครับ นี่ครับพวกนี้คราบกรุนั่นเลยครับพวกนี้ครับ เหนียวติดเลยครับดูครับเขาเป็นการเป็นเนื้อเดียวหมดเลยครับ นี่คือคราบกรุ ครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ